Neutron ไม่ใช่แค่จรวด แต่คือทางด่วนสู่อวกาศสายใหม่ของ Rocket Lab สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Leader Think ช่องไอเดียลงทุน พอดแคสต์ที่จะมาย่อยเรื่องราวเทคโนโลยี และการลงทุนที่ซับซ้อน ให้กลายเป็นเรื่องง่ายที่คุณเข้าใจได้ครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงผู้เล่นคนสำคัญในอุตสาหกรรมอวกาศ ที่กำลังจะสร้างความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ บริษัท Rocket Lab และไพ่ตายใบใหม่ของพวกเขาที่ชื่อว่า Neutron ครับ คุณอาจจะเคยได้ยินชื่อ Rocket Lab จากจรวด Electron ที่ประสบความสำเร็จอย่างสูงในการส่งดาวเทียมขนาดเล็กขึ้นสู่วงโคจร แต่โลกกำลังเปลี่ยนไปครับ และ Rocket Lab ก็พร้อมที่จะก้าวกระโดดครั้งสำคัญ และนี่คือเรื่องราวที่นักลงทุนอย่างเราต้องฟัง ทำไมต้องสร้าง Neutron เสียงเรียกร้องจากตลาด คำถามแรกที่ต้องตอบเลยก็คือ ในเมื่อมีจรวด Electron ที่ดีอยู่แล้ว ทำไมต้องทุ่มเทสร้าง Neutron ขึ้นมาอีกลำ คำตอบนั้นเรียบง่ายและตรงพลังมากครับ เพราะลูกค้าต้องการ ลองนึกภาพตามนะครับ ลูกค้าเจ้าประจำที่ใช้บริการจรวด Electron มาตลอด ต่างกำลังขยายธุรกิจของตัวเอง เข้าสู่ยุคของ Mega Constellations หรือกลุ่มดาวเทียมขนาดมหึมา เรากำลังพูดถึงโปรเจกต์อย่าง Starlink ของ SpaceX หรือโปรเจกต์ Kuiper ของ Amazon ที่ต้องการส่งดาวเทียมขึ้นไปโคจรเป็นหมื่นๆดวง เพื่อสร้างเครือข่ายอินเทอร์เน็ตที่ครอบคลุมทั่วโลก พวกเขาไม่ได้ต้องการส่งดาวเทียมทีละดวงอีกต่อไป แต่ต้องการส่งขึ้นไปทีละหลายสิบดวงในครั้งเดียว จรวด Electron เริ่มจะเล็กเกินไปสำหรับความทะเยอทะยานของพวกเขา นี่คือสัญญาณจากตลาดที่ชัดเจนที่สุดครับ ว่าตลาดต้องการจรวดขนาดกลางที่เชื่อถือได้ และมีราคาที่แข่งขันได้ และไม่ใช่แค่ลูกค้าเชิงพาณิชย์นะครับ ภาคความมั่นคงของชาติ โดยเฉพาะในสหรัฐอเมริกา ก็กำลังมองหาทางเลือกในการส่งดาวเทียมที่หลากหลาย และแข่งขันได้ การมีผู้ให้บริการปล่อยจรวดที่เชื่อถือได้เพียงรายเดียว ถือเป็นความเสี่ยงทางยุทธศาสตร์ครับ ประเทศต้องการความมั่นคงของห่วงโซ่อุปทาน supply chain ในการเข้าถึงอวกาศ การมีผู้เล่นรายที่ 2 ที่แข็งแกร่งอย่าง Rocket Lab กับจรวด Neutron จึงไม่ใช่แค่ทางเลือก แต่เป็นความจำเป็น เพื่อสร้างความยืดหยุ่น และหลักประกันว่าภารกิจสำคัญของชาติจะไม่หยุดชะงัก ดังนั้น Rocket Lab ไม่ได้สร้าง Neutron ขึ้นมาตามความฝัน แต่พวกเขากำลังตอบสนองต่อช่องว่างมหาศาล นี่คือการเดินเกมทางธุรกิจที่เฉียบคม ไม่ใช่แค่การสร้างนวัตกรรมทางวิศวกรรมครับ อะไรที่ทำให้ Neutron แตกต่าง เอาละครับ เมื่อรู้แล้วว่าทำไมต้องสร้าง เรามาดูกันว่า Neutron มีดีอะไร ทำไมมันถึงไม่ใช่แค่จรวดอีกลำในตลาด เพราะ Rocket Lab บอกว่าพวกเขาไม่ได้แค่ปรับปรุงจรวดเก่า แต่พวกเขาเริ่มต้นจากกระดาษเปล่า เพื่อออกแบบจรวดที่เกิดมาเพื่อใช้ซ้ำอย่างแท้จริง 1. โครงสร้างคาร์บอนไฟเบอร์ที่ผลิตด้วยหุ่นยนต์ยักษ์ หัวใจของ Neutron คือโครงสร้างที่ทำจากคาร์บอนไฟเบอร์คอมโพสิตทั้งหมด ลองนึกถึงเครื่องบินรบหรือรถแข่ง F1 นะครับ วัสดุนี้ให้ความแข็งแรงมหาศาล แต่น้ำหนักเบาอย่างไม่น่าเชื่อ ที่น่าทึ่งกว่านั้นคือวิธีการผลิตครับ พวกเขาใช้เครื่องจักรวางเส้นใยอัตโนมัติที่สูงเท่าตึก 5 ชั้น มันจะค่อยๆพ่นเส้นเทปคาร์บอนไฟเบอร์ทีละชั้น จนขึ้นรูปเป็นลำตัวจรวด นี่คือการผลิตแห่งอนาคตที่ต่างจากการสร้างจรวดแบบเดิมๆ ที่ต้องเชื่อมโลหะหลายร้อยชิ้นเข้าด้วยกัน วิธีนี้ทำให้โครงสร้างแข็งแรงกว่า เป็นชิ้นเดียวและผลิตได้เร็วกว่ามาก ทุกกิโลกรัมที่ลดลง หมายถึงประสิทธิภาพที่เพิ่มขึ้น และต้นทุนที่ถูกลงครับ 2. การนำกลับมาใช้ใหม่ที่ฉลาดกว่าใครกับ Hungry Hippo Fairing นี่คือจุดที่ว้าวที่สุด และเป็นเอกลักษณ์จริง ๆ ครับ จรวดส่วนใหญ่เวลาปล่อยดาวเทียม จะต้องสลัดฝาครอบส่วนหัวที่เรียกว่า fairing ซึ่งมีมูลค่าหลายล้านดอลลาร์ ทิ้งไปกลางอากาศ กลายเป็นขยะอวกาศ หรือต้องส่งเรือไปตามเก็บอย่างยากลำบาก แต่ Neutron ไม่ทำอย่างนั้นครับ พวกเขาออกแบบให้ fairing เป็นเหมือนปากของฮิปโปที่อ้าออกเพื่อปล่อยดาวเทียม แล้วก็งับปิดกลับเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของจรวดท่อนแรกเหมือนเดิมทำให้จรวดทั้งท่อนแรกรวมถึงฝาครอบกลับมาลงจอดพร้อมกันในชิ้นเดียว ในมุมของนักลงทุนลองคิดแบบนี้ครับ นี่คือการเปลี่ยนชิ้นส่วนที่ใช้แล้วทิ้ง ให้กลายเป็นสินทรัพย์ถาวรของจรวดแต่ละลำ มันเหมือนการเปลี่ยนจากการใช้แก้วกระดาษ มาเป็นการใช้กระติกน้ำส่วนตัวนั่นแหละครับ ต้นทุนต่อครั้งลดลงมหาศาล และทำให้การเตรียมจรวดเพื่อปล่อยครั้งต่อไป รวดเร็วจนน่าเหลือเชื่อ 3. หัวใจดวงใหม่อาร์ชิมิเดสและการต่อยอดความเชี่ยวชาญ Neutron ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์จรวดรุ่นใหม่ที่ชื่อว่าอาร์ชิมิเดสซึ่งชิ้นส่วนสำคัญส่วนใหญ่ผลิตด้วยเทคโนโลยีการพิมพ์ 3 มิติ จุดแข็งของ Rocket Lab คือ พวกเขาไม่ใช่หน้าใหม่ในสนามนี้ พวกเขาคือผู้บุกเบิกที่ใช้เทคโนโลยีนี้กับเครื่องยนต์ Rutherford ของจรวด Electron มาแล้วกว่าพันเครื่อง พวกเขาได้เรียนรู้และแก้ปัญหามาหมดแล้ว การสร้างอาร์ชิมิเดสจึงไม่ใช่การเริ่มต้นจากศูนย์ แต่เป็นการขยายขนาดความสำเร็จและความเชี่ยวชาญเดิมให้ใหญ่และทรงพลังขึ้น ซึ่งช่วยลดความเสี่ยงในการพัฒนาได้อย่างมหาศาลครับ
We go through
ลดความเสี่ยง สร้างความเชื่อมั่น
And we're ready to test
แน่นอนว่าโปรเจกต์ที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ นักลงทุนย่อมกังวลเรื่องความเสี่ยง แล้ว Rocket Lab บริหารความเสี่ยงนี้อย่างไร คำตอบคือ การทดสอบอย่างเข้มข้นและวนซ้ำอย่างรวดเร็วครับ พวกเขามีห้องปฏิบัติการที่เรียกว่า Hardware in the Loop ซึ่งเปรียบเสมือนการจำลองการบินจริงบนพื้นดินนับพันครั้ง โดยใช้คอมพิวเตอร์ และอุปกรณ์จริงของจรวดทำให้มั่นใจได้ว่าทุกระบบจะทำงานประสานกันได้อย่างไร้ที่ติ ก่อนจะขึ้นบินจริง ที่ศูนย์ทดสอบเครื่องยนต์ พวกเขาสามารถทำการทดสอบ Hot Fire หรือการจุดระเบิดเครื่องยนต์จริง ได้ถึงวันละ 5-6 ครั้ง นี่ไม่ใช่แค่การทดสอบให้ผ่าน แต่เป็นวงจรการเรียนรู้ที่รวดเร็วมากครับ พวกเขาทดสอบ เจอจุดที่ต้องปรับปรุง พิมพ์ชิ้นส่วนใหม่ข้ามคืนด้วยเครื่องพิมพ์3มิติ แล้วนำกลับมาทดสอบอีกครั้งในวันรุ่งขึ้น ความเร็วในการพัฒนานี้คือข้อได้เปรียบที่สำคัญ นอกจากนี้ ฐานปล่อยจรวดแห่งใหม่ที่เกาะวอลลอปส์รัฐเวอร์จิเนีย ก็ถูกออกแบบมาให้เรียบง่าย และสนับสนุนการใช้ซ้ำอย่างรวดเร็วโดยเฉพาะ ทุกอย่างถูกคิดมาเพื่อลดความซับซ้อน และเวลาในการเตรียมการปล่อยครั้งต่อไปให้สั้นที่สุด ภาพใหญ่และอนาคตที่ Neutron จะปลดล็อก สุดท้ายแล้ว Neutron มีความหมายอย่างไรกับอนาคตของ Rocket Lab และนักลงทุน Neutron ไม่ใช่แค่ผลิตภัณฑ์ใหม่ครับ แต่มันคือจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้าย ที่จะยกระดับ Rocket Lab จากบริษัทส่งดาวเทียมขนาดเล็ก ให้กลายเป็นบริษัทอวกาศครบวงจร End-to-End Space Company อย่างแท้จริง ครบวงจรหมายความว่าอย่างไร ปัจจุบัน Rocket Lab มีธุรกิจสร้างดาวเทียมและส่วนประกอบดาวเทียมอยู่แล้วครับ แต่ถ้าพวกเขาจะสร้างดาวเทียมขนาดใหญ่ พวกเขายังต้องไปจ่ายเงินให้คู่แข่ง เพื่อส่งขึ้นไปให้ แต่เมื่อมี Neutron พวกเขาสามารถปิดวงจรนี้ได้สนิท พวกเขาสามารถให้บริการลูกค้าได้ตั้งแต่ต้นจนจบ คือเราสร้างดาวเทียมให้คุณ และเราก็ส่งมันขึ้นอวกาศให้คุณด้วยจรวดของเราเอง นี่คือโมเดลธุรกิจแบบ vertical integration ที่ทรงพลังมาก ช่วยเพิ่มกำไรและสร้างความภักดีของลูกค้าได้อย่างมหาศาล มันจะเปิดประตูสู่ตลาดที่มีมูลค่าสูงขึ้น ทั้งภารกิจความมั่นคงของชาติ การส่งมนุษย์ขึ้นสู่อวกาศในอนาคต และที่น่าตื่นเต้นสำหรับผู้ก่อตั้งบริษัทเองคือ การส่งภารกิจสำรวจดาวเคราะห์ดวงอื่น ที่ต้องอาศัยความสามารถในการบรรทุกน้ำหนักหลาย ๆ ตัน บทสรุปสำหรับนักลงทุนก็คือ Neutron คือคำตอบของ Rocket Lab ต่อความต้องการของตลาดที่ชัดเจนและกำลังเติบโต ถูกสร้างขึ้นด้วยนวัตกรรมที่มุ่งเน้นการลดต้นทุน และเพิ่มประสิทธิภาพการใช้ซ้ำอย่างแท้จริง และกำลังถูกพัฒนาภายใต้กระบวนการที่ลดความเสี่ยงอย่างเป็นระบบ การลงทุนใน Rocket Lab วันนี้ไม่ใช่การลงทุนในจรวด แต่คือการลงทุนในทางด่วนสู่อวกาศที่มีประสิทธิภาพและยั่งยืนกว่าเดิม ซึ่งกำลังจะถูกเปิดใช้งานในอีกไม่ช้าครับ และนี่คือเรื่องราวของ Neutron ยานพาหนะแห่งอนาคตจาก Rocket Lab ขอบคุณที่ติดตาม Leader Think ช่องไอเดียลงทุน แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ
เพื่อนๆนักลงทุนสามารถสนับสนุนช่องไอเดียลงทุน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานได้ด้วย 4 ช่องทางง่ายๆ ดังนี้ 1. กดติดตามกดไลค์กดแชร์ หรือคอมเมนต์ใต้คลิป 2 สมัครเป็นสมาชิกช่องเพียง 50 บาทต่อเดือนเท่านั้น 3 ผ่าน QR Code พร้อมเพย์ตามที่แสดงในหน้าจอนี้ และ 4 ผ่านปุ่ม Super Thanks ขอบคุณมากๆครับ